สวัสดีครับ พบกับช่อง AP Hero นะครับ วันนี้นะครับ มีพัสดุมาส่งที่บ้าน 1 ชิ้นนะครับจากขนส่งนะครับแฟลชนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาแกะไปพร้อมกันว่าข้างในจะเป็นอะไร ก็แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ด้านในนะครับ สีแดงๆนี่คือโล่กัปตันอเมริกานะครับ อันนี้ขนาดเท่าของจริงเลยนะครับ 48 เซนติเมตรครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งดูด้านหน้ากัน นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวดูข้างในนะครับ สวยนะครับงานดีมากนะครับ แล้วก็วัสดุนะครับ น่าจะเป็นโลหะ นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือสังกะสีนะครับ อีกฝั่งนี้ก็จะมีที่จับนะครับ ก็เป็นของตกแต่งบ้านนะครับ หรือว่าของประดับบ้านประดับร้านอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่สั่งมานะครับ เอามาติดที่ร้าน ที่บ้านนี่แหละครับ แต่คือ เราทำหน้าบ้านนะครับ เป็นบาร์นะครับเจมบาร์ครับ ก็เดี๋ยวจะมุมนี้ นะครับ ใกล้ๆถุงมือธานอสนะครับ แล้วก็ ของประดับตกแต่งบ้านก็จะมีนี่นะครับเซิร์ฟสเก็ตบอร์ด มาดูบรรยากาศรอบๆร้านกันสักนิดนึงนะครับ ก็มีต้นไม้ลื่นนะครับให้สวยงาม อันนี้ก็คือกำแพงข้างๆบ้านนะครับ เป็นผนังนะครับ ก็ตกแต่งด้วยป้ายสังกะสีนะครับ ก็เป็นมุมโปรดนะครับ เป็นมุมส่วนตัวเอาไว้นั่งเล่นนะครับ ไปนั่งกินกับครอบครัว ก็จะมีเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้แบบเอนหลังนะครับ ให้รู้สึกอารมณ์สบายๆผ่อนคลายนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นกระจก อีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับ หรือของร้านเจมบาร์คาเฟ่เป็นคาเฟ่ปลากัดนะครับเป็นบาร์เล็กๆ บาร์ส่วนตัวนะครับ ก็เลี้ยงปลากัดไปดูเล่นนะครับ กัดรอบๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับผม ส่วนข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาโล่กัปตันติดตรงนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับร่มรื่น ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กดเพิ่งมาเจอกันนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม